ถ้ายังไม่รีบกลับ
เฮ้ย
นำใบเสร็จมาร่วมรายการกับเรามารับคูปองลุ้นโชคกับฟิวเจอร์พาร์คกันก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญได้เลยนะครับเราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างค่ะ
ครับ ผมเจ้าครับผมจากนิสสันดอนเมืองครับ
นิสสันติวานนท์นะคะแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งค่ะวงสว่างค่ะ
ครับผม
วันนี้เรามากับพี่เจ้านะคะพี่เจ้ามีอะไรเสนอบ้างวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตอนนี้เราจัดบูธอยู่ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผมชั้นหนึ่งนะครับโซน
เซ็นเตอร์
10ใช่ครับโซนเซ็นเตอร์
ขอให้คุณลูกค้า
ครับผม
เข้ามาโซนเซ็นเตอร์นะคะชั้นหนึ่งก็จะเจอเราเลยค่ะ
โชคดีนะครับ
นิสสัน
มี 3แบรนด์ครับผมวันนี้ นะฮะส่วนเรานิสสันเนี่ยครับมีมาออก2รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นคลิกแล้วก็อเมร่าครับผม
คลิกตัวไหนคะพี่เจ้า
คลิกรุ่น VL นะครับตัวนี้เป็นคลิกรุ่น
อ๋อ
VL ตัว
Black Star
ใช่ครับสีดำนะครับเอามาดูลองมาดูครับ
ตัวนี้เปิดที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะคะตัวนี้มีไม่กี่ร้อยคันเองนะคะวันนี้มาจับมาจองได้นะคะ ราคาเท่าไหร่คะพี่เจ้าจ๋า
ราคา 900,000 รุ่นท็อป VL นะครับราคา 920,000 ราคา 920,000
939
อ๋อ ถ้าราคารุ่น
939
Star Edition ใช่ไหม Star Edition Star Edition
มันไม่มีราคาบอก
930,000 ตัวนี้เป็นรุ่น Star Edition นะครับสีดำทั้งคันนะฮะ ในรุ่นคลิกเนี่ยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเป็นดอกดาว 25% ครับ ดอกเบี้ย 0% 60 งวดนะฮะ และที่สำคัญก็คือเขาเพิ่ม ในเดือนนี้นะครับสิ้นสุดวันที่ 31 นี้ จะ ตัวแคมเปญ การรับประกันนะครับ เพิ่มเป็น 7 ปี จาก 5 ปีนะครับเพิ่มเป็น 7 ปีแล้วครับตัวนี้
รับประกันอะไรบ้างคะ
รับประกันตัวรถ คุณภาพรถครับ
e-power นี่คือ7ปี
ใช่ e-power 7 ปีครับผม
ระยะทาง
140,000
140,000 นะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวคุณภาพรถเป็น 180,000ไม่ได้เหมือนเดิม
แต่แบตเตอรี่ก็ยังเหมือนเดิม 10ปีไม่กำหนดระยะทาง
ลูกค้าที่อยู
ใช่ครับ
โอเค
่ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นโอกาสพิเศษ
พิเศษจริงๆนะคะวันนี้สำหรับ Black Star นะคะ
คุณลูกค้าสามารถนำใบเสร็จมาร่วมรายการกับ
มีอะไรอีกไหมคะ
ตัว
เราได้อยู่นะครับ รู้เรายังไม่ปิดให้บริการครับ
Star Edition นะครับจะมีตัวสติกเกอร์นะครับ
ลูกค้าที่มีใบเสร็จนะครับอยู่กับตัวตอนนี้
นี่มีสติกเกอร์ หูกระจกสีบรอนซ์เงินนะครับ
มีใบเสร็จตั้งแต่500 บาทอยู่กับตัวตอนนี้
ที่เปลี่ยนจากรุ่นเดิม
นำใบเสร็จมาร่วมรายการกับเราสิครับ
นี่ครับ Star Edition
ใบเสร็จที่ร่วมโปรโมชั่นกับฟิวเจอร์พาร์คสามารถร่วมรายการได้2ต่อ
มีสปอยเลอร์หลัง นะครับสีบรอนซ์เงินนี้ แล้วก็ตัวโลโก้ด้านหลัง
ในต่อที่1 ครับ ทุก 25 บาทคุณจะได้รับ1 คะแนน
Star Edition ครับผม ผลิตเฉพาะสีดำนะ
500 บาทได้ 20 คะแนน
เฉพาะสีดำเท่านั้นครับ
1,000 บาทได้
ในราคา 939,000 บาทนี้รับแบบนี้ไปเลยครับทั้งคัน
40 คะแนนครับ นี่คือต่อที่ 1คุณได้รับคะแนนไปก่อน
นะครับรับแบบนี้เลยทั้งคัน
และในต่อที่ 2 ใบเสร็จ 500 บาท คุณจะได้รับคูปองลุ้นรถยนต์ไฟฟ้าครับ
ลองดูครับ ตัวภายในก็จะเป็นสีดำ
สำหรับของรางวัลใหญ่ในปีนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า
เหมือนรุ่น VL ครับแล้วก็ตรงหัวเบาะก็จะมี
New MG4
โลโก้ Star Edition นะครับ
มูลค่า 79,900 บาทครับ
ลูกค้าเก่านิสสันนี้
หากท่านมีใบเสร็จนะครับเดินมาหาเรา
ส่วนลดเท่าไหร่คะ 15,000
10,000 บาท
บูธของเรา
10,000 บาทใช่
10,000
อยู่
ไหมคะ
บาทครับ
ที่ชั้น 2 ครับ
สำหรับลูกค้าเก่าก็
ลูกค้าเก่า
ติดต่อ
บูธของ
ได้รับ
มาได้
เราอยู่ที่ชั้น
ส่วนลด 10,000 บาทแล้ว
ใช่
2 หน้าร้าน
ก็ถ้าลูกค้า
True
ทำอาชีพประกอบอาชีพข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็รับเพิ่มอีก
เชิญได้เลยนะครับ
10,000 บาทครับเป็น 20,000 บาทเลยนะฮะ
โดยไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือรับ 2 ต่อเลย
สำหรับของรางวัลที่ท่านจะร่วม
ใช่ครับรับ 2
ถูกต้องไหมคะ
บริการกับเราในครั้งนี้
ต่อเลยครับผม ในรุ่นนี้
มี
นะฮะเดี๋ยวลองไปดู
รถยนต์ไฟฟ้า New MG4
อเมร่า ลองดูอเมร่าครับ
สำหรับลูกค้าที่
และยังมี gift voucher มูลค่า
จะมาชมนะคะ
5,000 บาท
Black Star ตัวนี้นะคะมีไม่กี่ร้อยคันนะคะผลิตออกมาที่งานมอเตอร์โชว์นะคะเมื่อมีนาเมษาที่แล้วนะคะตอนนี้ยังเหลือให้จับจองอยู่นะคะ
ใช้แทนเงินสดซื้อสินค้าในฟิวเจอร์พาร์คได้ด้วย อีก 45 รางวัลครับ ตอนนี้บูธเรายังไม่ปิดนะครับบูธเรายังเปิดให้บริการอยู่
สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจมา ชมได้ที่ฟิวเจอร์นะคะโซนชั้น 1โซนเซ็นเตอร์นะคะ
ถ้าท่านมีใบเสร็จอยู่กับตัวเดินมาหาเราครับบูธเราอยู่ที่ชั้น
มาดูทีนี้มาดูเจ้าอเมร่านะคะวันนี้กับพ่อฟางนะคะอเมร่าตัวนี้คืออเมร่า VL นะคะ
2เป็นบูธสีม่วงเขียวนะครับนำใบเสร็จ
ตัวท็อปราคา
มาร่วมบริการได้เลย
699 ค่ะตัวนี้วันนี้มากับโปรโมชั่น 9,999 บาทเริ่มต้นดาวนะคะผ่อนยาวนานถึง84 ปีเลยค่ะ
84 งวด
84 เดือน <laughs> อ๋อนึกว่า84 ปีโทษทีเท่ากับอายุเซลล์เลย
84 งวด 84งวดครับผม
สำหรับใบเสร็จที่นำมาร่วมบริการได้นะครับเป็นใบเสร็จร้านอาหารร่วมบริการได้
84 งวดนะคะ 84 งวด ตัวนี้เป็นสีตัวท็อปเลยนะคะสีนี้เลย
ใบเสร็จซื้อโทรศัพท์มือถือ
สี
ไม่ว่าจะเครือข่ายไหนก็มาร่วมบริการได้
อะไรนะคะ ลืมสคริปต์
สีเทาฟ้า
ครับ
เทาฟ้าสี
ไม่ว่าจะเป็น
สีเทาฟ้า
เทาฟ้าตัวนี้สวยนะคะ
ใบเสร็จจากร้านมี่ครับ
สวยมากนะฮะ
จะซื้อโทรศัพท์มือถือ
สีเทานี่เพิ่มเงินเท่าไหร่แล้วนะ
จะซื้ออุปกรณ์แกดเจิต
สีเทาเพิ่มเงินเท่าไหร่แล้ว
สีเทานะคะถ้าไม่ใช่หลังคาดำเราคิด 10,000 นะคะ
ต่างๆสามารถนำใบเสร็จจากร้านมี่
เพิ่มเงิน
ถ้า
มาร่วม
10,000
เป็นหลังคาดำคิด 15,000แต่ไม่เป็นไรค่ะสำหรับลูกค้าเราพิเศษค่าสีให้นะคะวันนี้มาจองได้ที่ฟิวเจอร์นะคะ
บริการกับเราได้นะครับใบเสร็จจากโซนี่ ใบเสร็จจาก DJI
ได้
พิเศษได้หรือลูกค้า
ของเขาชื่อ Snoop World นะครับมาร่วมบริการกับเราได้
ไม่อยากเสียเงินดาวน์นะคะที่ 25% นะคะดอกเบี้ยศูนย์
ใบเสร็จจากบานาน่าครับโทรศัพท์ทุก
ที่ 48 เดือนค่ะ
ถ้าเป็นรุ่น V
ยี่ห้อเลยจากบา
รุ่น V
ถ้าเป็นรุ่น V
นาน่า ใบเสร็จจาก Studio 7
ดอกเบี้ย 0% 60 งวด
ใบเสร็จ
นะ
ใช่
จาก Oppo
ครับถ้าเป็นรุ่น V นะ
ใช่
ใบเสร็จจากเครือข่ายการสื่อสาร
ลองดูรอบคัน
True
ลองดู
และ AIS
ดูสีนะคะดูสี
ร่วมบริการกับเราจากด้านนี้ครับ
ถ้าอยู่ ในร่มอาจจะแบบออกแนวม่วงๆสีฟ้าสวย
ใบเสร็จจากการซื้อกล้องถ่ายภาพดิจิทัลจาก Big Camera
ตอนแรกอ่ะรถไม่ค่อยสวยพอเซลล์เข้ามารถก็จะสวยเพิ่มขึ้นนะคะ
มาร่วมบริการ เชิญเลยนะครับ
ออปชั่นมาให้เต็มนะคะจอนะคะอันนี้กล้องรอบคันเลยนะคะเตือนกันชนหน้าอีกพวงมาลัย multifunction นะคะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับถึงท่านจะมาช้อปปิ้งที่ฟิวเจอร์พาร์ค
ดูคันเกียร์ค่ะลูกค้ามาแบบครบคันเลยราคา 699เราไม่ขายค่ะวันนี้
ในช่วงเวลาค่ำหลัง 2 ทุ่ม ท่านก็ยังสามารถร่วมบริการกับเราได้นะครับ
เราขายราคาเริ่มต้น 549,000 ราคาเริ่มต้นนะคะตัวนี้
บูธของเรายังไม่ปิด และหากบูธโปรโมชั่นปิดให้บริการแล้ว
699ค่ะ ลูกค้าจับจองวันนี้นะคะได้ส่วนลดพิเศษนะคะมาดูได้ที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ
ลูกค้ายังไปร่วมบริการต่อได้
ชั้น1โซนเซ็นเตอร์ขึ้นมานะชั้น1จะเจอเลยนะคะ มี3แบรนด์ด้วยกัน แต่วันนี้เราจัดพิเศษ แบบโปรโมชั่นแบบสุดๆให้ลูกค้าเลยนะคะวันนี้
ครับผมแต่
ลูกค้าเก่ายังไงคะพี่ก้าว
ลูกค้าเก่าตัวนี้จะได้เป็น แพ็กเกจ safe เนาะก็ฟรีค่าบำรุงรักษา
กี่ครั้งคะ
6 ครั้งครับผม6 ครั้งค่าบำรุงรักษา6 ครั้ง นะฮะแต่ถ้าเป็น
เช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีแล้วก็เปลี่ยนพวกของเหลวทุกอย่างฟรีหมดครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ
และสำหรับท่านที่เลือกซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับจากโมบายไลฟ์นะครับที่ชั้น
แล้วก็ถ้าลูกค้ามี เป็น ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทอีกเหมือนเดิม
3ก็สามารถมาร่วมรายการกับเราได้
ใช่
นะครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือรับลูกค้าเก่า6ครั้งแล้วก็รับเพิ่มอีก 10,000 บาท และสาหกิจถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือได้2ต่อเลย
ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าด้วยแล้วก็มีอาชีพข้าราชการด้วยนะ
เป็นลูกได้ไหมคะสมมุติว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเจ้าของรถเก่าของนิสสันแต่เป็นลูกอยากมาซื้ออย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับอันนี้โอน
อ๋อใช้สิทธิ์ของพ่อได้
ได้ครับได้ครับใช้สิทธิ์ของพ่อได้อันนี้ เขาโอนสิทธิ์ได้ครับตัวนี้
โอเคค่ะ
เพียงแค่ยื่นสำเนารถ
วันนี้ลูกค้าท่านใดมีรถยนต์ส่วนตัวและมาช้อ
เพียงแค่ยื่น
เดิม
ปปิ้งที่ฟิวเจอร์พาร์คที่ประตูบ่อยๆนะครับ
สำเนารถเก่าก็ได้รับสิทธิ์ได้เลยนะคะ
อยากได้ชั่วโมงจอดรถเพิ่มเป็นครั้งละ8ชั่วโมง ท่านต้องเริ่มต้นด้วยการ add ไลน์เป็นเพื่อนกับฟิวเจอร์พาร์คแล้วกด
สวยหรูดูแพงนะคะ
กว้างนะครับ
สมัครสมาชิกฟรี
นี่ฝาท้ายด้านหลัง
กว้างขวางมากอะค่ะ
หลังจากเป็นสมาชิกกับเราแล้วให้นำใบเสร็จมาเริ่มสะสมคะแนนครับ
<laughs> ในคันนี้ มันไม่มี ชุดแต่ง
ท่านสามารถสะสมคะแนนไปได้จนถึงสิ้นปี เมื่อท่านมีคะแนนเยอะและได้เลื่อนสถานะเป็นระดับแพลตินัมขึ้นไป
คันนี้เป็นคันรถเดิมๆนะครับไม่มีชุดแต่งแต่ลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้นะครับ เราเลือกชุดแต่งได้บอกเราได้ครับ
ท่านจะได้จอดรถฟิวเจอร์พาร์คครั้งละ8ชั่วโมง เชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าท่านมา
ได้ปะ
ถ้าลูกค้ามาจองที่งานนะคะ
ฟิวเจอร์พาร์คบ่อยๆมาเป็นประจำนำมือถือของท่าน
แล้ว มาซื้อกับเซลล์นะคะ บอกว่า
มา add ไลน์เพิ่มเพื่อน
มาจากไลฟ์สดวันนี้เรามีของพิเศษให้นะคะลูกค้า
เป็นเพื่อนกับฟิวเจอร์พาร์ค แล้วสมัครสมาชิกฟรีครับ
ใช่ครับผม
เรามีส่วนลดพิเศษให้นะคะลูกค้าวันนี้ถ้าลูกค้าดูไลฟ์สดนะคะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับหลังเวลา 2 ทุ่มสามารถนำใบเสร็จไปร่วมรายการได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น
กริ้งกลังเข้ามาได้นะคะ เบอร์เซลล์ 0940700749 นะคะเขาฟังนะคะเดี๋ยวมีพิเศษให้ค่ะ
G หลังจากบูธโปรโมชั่นปิดแล้ว นำใบเสร็จไปร่วมรายการได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น
ผมนะครับนี่
G ครับ
เจ้านิสสันดอนเมืองนะครับ เบอร์โทร 0824111254 ครับผม เรามาจัดถึงวันไหนเนี่ย7 กรกฎาคมเลย ถึง7 กรกฎาคมนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะหมดสิ้นเดือนนี้นะครับแต่บูธเนี้ยยังอยู่อีกยาวแต่โปรโมชั่นจะหมดสิ้นเดือนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอย่ารีรอครับมาที่บูธหรือจะแชทออนไลน์ก็ได้ครับโทรมาก็ได้หรือว่าจะ inbox มาก็ได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ ตอบ24 ชั่วโมงเลยครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนจากขอโปรโมชั่นหนักๆ มีนิสสันเรามีโปรโมชั่นหนักอยู่ตัวหนึ่งเจ้า
อ๋อ
แบบหนัก
แต่วันนี้ไม่ได้มาโชว์นะครับ ตอนนี้นะครับมีแคมเปญตัว นาวาร่านะครับ4ประตูรุ่น Pro Series นะฮะ โปรโมชั่น ส่วนลด 200,000 บาทนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ถ้าเป็น ลูกค้าเก่าลดเพิ่มอีก 100,000 บาทเป็น 300,000 บาทนะครับ ลองทักเข้ามาคุยกันได้ครับว่าเป็นรุ่น Pro 2X หรือ Pro 4X นะครับ
ด่วนนะคะรถมีจำนวนจำกัดค่ะ
จำนวนจำกัดครับผม นะฮะ
มีสีอะไรบ้างคะที่สามารถที่ปล่อยได้เลยตอนนี้
สีขาว
อ่าฮะ
รุ่น Pro 2เนี่ยสีขาวมุกนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นสีอื่นก็ลองทักเข้ามาถามครับมันจะมีสีดำสีเทาอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะส่วนลด 300,000 บาทถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ลำลาทุกคนนะครับเจอกันใหม่
โอเค นะครับเดี๋ยว เราจะมาไลฟ์กันใหม่ในวันต่อไปนะครับติดตามในเพจนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ